ครับกับสวัสดีช่วงแรก ของวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568กับสวัสดี FC ทุกๆท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตาม ทางช่องน้อยๆของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่ง101ครับสำหรับคลิปนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม บ่ถูกหวยรวยเบอร์กับว่าเป็นหยังครับ มาเอางัวราคาถืกย่อมเยา ไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เอาไปขุนใส่หญ้าเอาไปเลี้ยงให้มันอ้วน มีมาไล่แท้แน่นอนครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ มีตำหนิรูปพรรณสันฐานหมองใด ก็สิบอกสิกล่าวไปในคลิปเลยนะครับพี่น้องครับ โดยปกติผมกับประกัน ขาถอนขอโทษที่ครับขาทกขาถอน โมโลออกส่งสุดให้ครับพี่น้องครับ ถ้ามีตำหนิผมสิบอกกล่าวไปเลยครับ เพื่อ ไปจัดส่งแล้วสิบ่ได้มีปัญหากันครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดติดตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด อ่ะ บริหารเมืองงัวครับ คมที่หนึ่งครับ เป็นแม่ลูกผู้ ลูกว่าเกินตัวที่สองเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ยังสดๆอยู่ งัวไทยปกติก็เป็นงัวเขาดอเขาเร็วแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 9,700 บาทนะครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่น สิมีร่องรอยเคยเป็น ลำปีมาตุ้มหนึงนี่ครับพี่น้องครับ นั่นเคยเห็นอยู่นะครับพี่น้องครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาหยังครับพี่น้องครับ ประกันตำนี้ให้ ขาทกขาถอนมารู้ออกส่งสุนให้ครับ ประกันลำปีให้พร้อมบ่กลับไปเป็นอีกครับพี่น้องครับตัวใดเคยเป็นหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่สูง130บวก ลูกชายอยู่3 เดือนกว่า9,700 บาทนะครับพี่น้องครับ ผ่านไปครับคมนี้นะครับ คมที่สอง เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่140บวก นี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่โค้งสวยครับโค้งไง เอาไปขุนเนื้อได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ ลูกชายอยู่4 เดือนกว่า ลูกชายเนื้อแน่นๆแล้วครับพี่น้องครับ มองขายก็14,700 บาทครับ วันนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยก สองโคมนะครับพี่น้องครับ ผมก็ลดได้ให้พ่อหลายครับ ผมลดราคาตอนให้ เอาไป23,000 บาทครับ ส่งฟรี200 กิโล หรือ พ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลอยากได้ ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศแหละครับพี่น้องครับโดยปกติครับ แต่ว่า200 กิโลเมตรแรกนี่ บ่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวก็ขายไปน้ำทุกคลิปก็ต้องอัปโหลดไม่ทุกคลิปครับพี่น้องครับ สวยๆครับพี่น้องครับ คมนี่ไปเป็น แม่บอกแม่ยังได้สำหรับคนทุนหน่อย คมนี่ก็ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้องครับงัวก็ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเลยครับ นี่ครับ พอกอเฮาเน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ ขายกันไปนานๆ บ่แม่นขายมื้อนี้มื้อเดียว บ่แม่นขายคลิปนี้คลิปเดียวครับพี่น้องครับ ขายกันไปชั่วลูกชั่วหลานไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ